ในยุคที่ข้าวยากหมากแพงเช่นนี้ อาหารที่มีคุณภาพมักมาพร้อมกับค่าใช้จ่ายที่สูง และกรรมวิธีการทำที่ยุ่งยาก แต่นักเรียนโรงเรียนบ้านยาง กลับได้รับประทานอาหารกลางวันที่ทั้งอร่อย สะอาด และมีคุณภาพในทุกๆวัน ภายใต้โครงการอิ่มท้องสมองใส เชียงใหม่ 3 โรงเรียนบ้านยาง อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 3 ได้ดำเนินงานโครงการอิ่มท้องสมองใสเชียงใหม่ 3 เพื่อเป็นการพัฒนางานอาหารกลางวันของนักเรียนให้มีคุณภาพ สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติด้านการพัฒนาและส่งเสริมศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ และดำเนินงานโครงการอาหารกลางวันเป็นไปตามที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกำหนด โดยดำเนินงานยึดตามจุดเน้น 5 ส ได้แก่ สะอาด สัดส่วน สำรับอาหาร สมส่วน และสามารถตรวจสอบได้
สวัสดีครับ ผมนายปรัชญา ไหนาค ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านยาง ตามโครงการอิ่มท้องสมองใส เชียงใหม่เขต 3 ทางโรงเรียนได้ดำเนินการตามนโยบายเพื่อส่งเสริมความเสมอภาค และคำนึงถึงผลประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียนเป็นสำคัญ สืบเนื่องจากปัญหาทางเศรษฐกิจ ทางชุมชนผู้ปกครองมีรายได้น้อย ประกอบกับการมีบุตรหลานหลายคน ทำให้บุตรหลานต้องอาศัยอยู่กับคุณตาคุณยาย ทำให้คุณภาพชีวิต เรื่องของอาหาร ส่งผลต่อผู้เรียนโดยตรง ทางโรงเรียนดำเนินการยึดหลัก 5 ส ตามนโยบายของเขตพื้นที่ และส่งเสริมการสร้างทักษะอาชีพผ่านโครงการรู้รักพอเพียง เพื่อสนับสนุนด้านอาหารให้กับนักเรียน ให้ได้รับประทานอาหารที่ดีมีคุณภาพ ทั้งนี้เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียนเป็นสำคัญ
โรงเรียนบ้านยางได้ดำเนินโครงการอิ่มท้องสมองใส โดยมุ่งเน้นการจัดอาหารกลางวันที่มีคุณภาพ สะอาด ถูกสุขลักษณะ ให้นักเรียนได้รับประทาน ส่งผลให้นักเรียนมีสุขภาพที่ดี ได้รับประทานอาหารอิ่มท้อง สมองใส มีสมาธิในการเรียน และลดภาวะทุพโภชนาการในนักเรียนมากยิ่งขึ้นค่ะ
ซึ่งอาหารที่อร่อย สะอาด และมีคุณภาพนั้น เริ่มมาจากการเลือกสรรวัตถุดิบที่ดีจากฝีมือของนักเรียน ในฐานกิจกรรมรู้รักพอเพียง ที่ทางโรงเรียนได้จัดให้มีการเลี้ยงไก่ไข่ ปลาดุก และปลูกพืชผักสวนครัวไว้รับประทานเอง ดังนั้นวัตถุดิบที่ใช้ในการประกอบอาหารกลางวันของนักเรียน จึงไว้ใจได้ว่าสด สะอาด และมีคุณภาพ นอกจากนี้ผลผลิตที่เหลือ นักเรียนก็ยังสามารถนำไปจำหน่ายให้แก่บุคคลภายนอก เป็นการส่งเสริมทักษะอาชีพในอีกทางหนึ่งด้วย
เด็กๆ รู้สึกยังไงกับอาหารกลางวันของเราบ้างคะ
อร่อยมากค่ะ
แล้วในแต่ละวันอาหารกลางวันของเรามีอะไรบ้างคะ
มีข้าว มีผลไม้ มีผัก และก็มีเนื้อค่ะ
และมีไข่ด้วยค่ะ
เอ๊ะแล้วไข่นี่เราเอามาจากไหนคะ
ไข่เอามาจากโรงเรียนของเราค่ะ
มีไก่ไข่ และผักเอาไว้กินเองด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้ววัตถุดิบนี้เด็กๆก็เป็นคนไปเก็บมาเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเด็กๆรู้สึกยังไงบ้างคะที่มีส่วนร่วมในการจัดหาวัตถุดิบสำหรับทำอาหารกลางวันให้ตัวเองคะ
รู้สึกดีและภูมิใจเป็นอย่างมากค่ะ